ดูนะคะว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวแกะแกะก่อน เสื้อซื้อจากประตูน้ำอันนี้ราคาก็จะไม่แพงค่ะมีตัวละร้อยหลายตัวเลย เดี๋ยว อ่ะถ่ายยกมาดูใกล้ๆหน่อยสิ ว่าได้อะไรกันมามั่ง นี่ กางเกงอันนี้ราคาส่งนะคะสามตัวซื้อมาผ้าแบบดีมากค่ะถ้าตลาดขายปลีกแบบนี้จะขายตัวละสองร้อยห้าสิบอันนี้เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ต้องซื้อสามตัวนะคะต่อแบบ สวยมากอันนี้น้องสาวฝากซื้อแต่จะไม่แบ่งกับน้องสาวนะคะ ซื้อมา หลายสีเลยสีดำก็สวย ร้านนี้ ใส่ดีมากค่ะยี่ห้อนี้ผ้าดีมากเลย นี้ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบใส่เก๋ๆนะคะไปเที่ยว
รู้สึกมาประตูน้ำนี่
อันนี้ได้แบบ
ได้สวยๆเยอะเลย
ขาย เขาขายปีกให้ค่ะตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็แกะดูนะมีหลายแบบมาก นี่ นี่จะมีเสื้อแล้วก็จะเป็นกางเกงเป็นชุดคู่กันนะคะ กางเกง
ไว้ใส่คริสต์มาสได้นะสีแดง
ใช่สีแดง เสื้อนี่น่ารัก อันนี้ก็ตัว ซื้อมาอันนี้เป็นชุดนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาท ราคาส่ง เดี๋ยวเราจะมาแกะดู อันนี้ก็ซื้อมาสองตัวค่ะอันนี้สองร้อยบาท เป็นชุดแสกนะ ก็คิดว่าคงใส่ได้ นี่เหมาะแบบไปเที่ยวทะเลเลยนะคะ ใส่เดี่ยวเที่ยวทะเล ผ้าแบบฟุ้งฟิ้งนะดีมากอันนี้ตัวละสองร้อย แล้วก็ พลาดไม่ได้ของที่ตั้งใจจะไปซื้อกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็น เสื้อ ชุดกันหนาว อันนี้ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืมใช่ไหม ทรงลิซ่าใช่ไหมอันเนี้ยเอ้ยไม่ทรงใหม่ดาวิกา
ทรง อันนี้แบบ เขามีรูปนะคะเป็นไหมดาวิกาใส่ เนื้อดีมาก ลองใส่กันเลย เนื้อก็ดีแล้วก็อุ่นด้วย นี้สองร้อยห้าสิบ
อืม
น่ารัก ซื้อลายคล้ายๆกันสองสีนะคะอันนี้ก็จะซื้อน้องสาวฝากซื้อด้วยแล้วก็ใส่เองด้วย ผ้าแบบอุ่นนะคะ นี่อันนี้ซื้อมาตัวละสองร้อยห้าสิบบาท ลายน่ารัก นี่อันนี้ตัวนี้ชอบมาก
นี่นี่ซื้อมาใส่เองใช่ไหมเนี่ย
อันนี้จะซื้อมาใส่
<laughs> ใส่เองหรือซื้อมาขายเนี่ยเยอะขนาดนี้
กลัวแบบ กลัวขับรถแล้วคนมองไม่เห็นตัวนี้ ใส่แบบกลางคืนนี่รับรองเลยรถไม่ชน <laughs> สีสัน อันนี้ซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ชอบมาก อันนี้จะมีสองสีนะที่เราซื้อมา อันนี้นะ อันนี้ก็ แบบเดียวกับตัวสีเขียว หนึ่งร้อยแปดสิบบาท จะเป็น ทรงคล้ายๆกันเลย อันนี้ซื้อมาไม่รู้เขาขายปลีกเท่าไหร่นะคะ นี่ราคาส่งสองตัวเขาก็ให้ราคาส่ง ดู อันนี้ถุงอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว อันนี้
เสื้อกันหนาวเยอะมาก
อันนี้ก็เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวอันนี้ก็ซื้อ ตัวนี้ซื้อมาจากฝั่งแพลทินัม นี่เลย
ตัวนี้สองร้อย
น่ารักไหม ตัวนี้สองร้อย ถ้าน้องสาวมันไม่เอาก็จะใส่เองแหละ <laughs> สวยผ้าดีแล้วก็ใส่เย็น เดี๋ยวอีกร้านนึง อ่ามีอันนี้อีก อันนี้ก็ซื้อเขาขายปลีกนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทเป็นเสื้อเซ็ตค่ะ มีกางเกง อันนี้ใส่วันคริสต์มาสได้เลย น่ารัก เป็นชุดนะคะแบบนี้ ลอง อันนี้จะเราซื้อมาตัวละร้อย ตัวละร้อยนะ ใส่แบบสบายสบาย เป็นกันหนาวได้ด้วยแบบแขนยาวนะคะ ทรงน่ารักมาก อันนี้ซื้อแบบราคาส่งตัวละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวแกะลายให้ดูว่ามีลายอะไรกันบ้างนะ อันนี้ตัวนี้จะ นี่ก็น่ารักนะคะ มีอันนี้มีสีเดียวเลย อันนี้ก็ตัวละร้อยบาท ซื้อเขามา บางร้านเขาก็จะให้แบบซื้อราคา ขายแบบเป็นปีกด้วยนะคะ ตัวสามตัวก็ได้ราคาส่ง บางร้านเขาจะไม่ขายปีกนะคะ เราต้องไปถามเขาเอาค่ะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้ซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ซื้อมาสามสีเลย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ อ่าดู ดูวันนี้ได้หลายอย่างแบ่งกันใส่ อันนี้ซื้อมาตัวเท่าไหร่นะกางเกง
ตัวละแปดสิบบาท
นี่กางเกงตัวละแปดสิบบาท เป็นเอวยางยืดใส่สบายครับ น่ารักมาก ชอบวิดีโอก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวแบบป่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้ วันนี้ไปประตูน้ำได้หลายอย่างเลย